สวัสดีวัยรุ่นซุกหีหมาด้วยนะครับ Sword Art Online ทำการอัปเดตในเรื่องแล้ว เรียบร้อย สัตว์ประหลาดที่เราเจอในวันนี้ เอาเดี๋ยวอะไร เลื่อนไม่ไป อัปเดต อาทิตย์ละครั้งนะครับผมเท่าที่ผมดูนะ อัปเดตอาทิตย์ละครั้ง <coughs> อาทิตย์หนึ่งมันจะอัพทีหนึ่งนะครับ อัพทีละสองด่าน <coughs> ดีแล้วดีแล้ว อย่าอัพเยอะขี้เกียจเล่น <laughs> ถ้ามันอัพทีละอาทิตย์ทีละสองด่านก็เยอะนะ คิดดูไล่ไปเรื่อยๆนาน เกมนี้ผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ login นะครับ ไม่ได้ล็อกไม่ได้ login เกม โทรศัพท์กูตายมึงก็ไม่ได้ต้องเล่นอะเลิกเล่นเลยเกมนี้ <laughs> ก็คุณต้องเล่นยาวมากนะครับ login ก็ login ยากๆแม่งอะไรก็ไม่รู้ ระบบ login แม่งเหมือนทำให้ pro player ทำไอ้เหี้ย ระบบ login ทำให้พ่อมึงทำไอ้ควาย กู login ไม่เป็นอะ login ในเมล login อะไร อย่างนั้นก็ไม่ทำอ่ะ เออ ให้ login ในเมลก็ยังดีอ่ะ ในเฟซก็ยัง ในเฟซก็ยังดีอ่ะ อันนี้มันเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้ โอ้ยหมดแต่พูดกูตายเวน เออ แตกหนึ่งครับ สวย สวยพี่สวย เอ้าทำไมมันเก่งอะวะ มันเก่งไว้พวกนี้ แตกไปสองไอ้เหี้ย โอ้ ระบบ ระบบ login นะครับ ทำดีหน่อย ให้ login ในเมลหน่อย ไม่เมลก็เฟซ ไอ้เวน โอ้ ระบบ login แม่งกู้คืนอะไรก็ไม่รู้แม่ง สมัครนั่นสมัครนี่ โอ้ พอกูสมัครสมัครไม่ได้ไง เออ กูสมัครไม่ได้ไง กูสมัครก็ถูกทุกอย่างนะมันก็สมัครไม่ได้อะ เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ ล็อก login ไม่ได้คนเขาไม่เล่นเด้อ login ไม่ได้คนเขาไม่เล่นเด้อ บอกไว้ก่อน ที่กูมาเล่นนี่กูชอบการ์ตูนที่เฉยๆนะ <coughs> ตายเถอะ อืม ใครเป็นคนพัฒนาเกมวะ กูจะไปบอกถึงหูแม่งเลย ระบบ login มึงส้นตีนมากนะระบบ login น่ะ ปัญญาอ่อน ให้ pro player ที่ล็อกที่ login เป็นน่ะทำอะ <laughs> พวก login ไม่เป็นก็ตายหาไป สัตว์ประหลาดก็สัตว์ประหลาด ตัวเดิมๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ
討伐ね。頑張りましょう。
กูแค่ขอระบบล็อกอินก็พอ ถ้ากูเปลี่ยนมือถือกูทำยังไงเนี่ย
勝利をプレゼントしてもらうわ。
<coughs>
私に任せてください。
มอนสเตอร์มันแข็งแกร่งขึ้น มอนสเตอร์มันแข็งแกร่งขึ้นอ่ะ ต้องระมัดระวังไง เฮ้ยหลบเร็ว ซากุระบาน ในทุ่งยามราตรี มอนสเตอร์สิบห้าตัวเลยเหรอ เฮีย มอนสเตอร์สิบห้าตัวเฮียแม่ง โคตรจีนิก เออ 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 เอ้ยเฮีย เอ้ย อันตราย ลีฟา ลีฟา เฮ้ยหลบเร็ว โอ้ย เอ้ย สวิตช์ สวย สวย มึงทำอะไรเฮ้ย สวิตช์ on your hand เออ เออ มาเป็นชุด มาเป็นชุด เออ โอ้ย โคตรสุด เควียง เควียงดาบเป็นว่าเล่นเลย
つい熱くなっちゃった。
ยานิมาสตา ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ กู้คืนดินแดน รอมันอัปเดตอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามันจะอัปเดตนะครับ อัปเดต เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ Baby boy
この季節はやりたいことがいっぱいあるの。みんなと美味しいものも食べたいし、キリト君ともお出かけしたいし。楽しいことがいっぱい。
ใครเข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ